ตุ่นมากับพอยต์ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติม LLPC คุ้มสุด ถูกสุดใช้เพียงแค่ Riot ID เท่านั้น หรือจะเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น PUBG Valo Free Fire เกม Genshin Impact หรือเกมยอดฮิต เพียงแอดไลน์ได้ที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะฮะ ตุ่นมากับพอยต์คุ้มสุดถูกสุด แอดมินน่ารักพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ไม่มีวันหยุดอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับถูกคุ้มชัวร์สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดู Annie กันฮะเป็น Annie mid lane นะเกมนี้เจอกับไดอาน่าที่ mid lane นะ Annie นะฮะเจอไดอาน่าผมว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับ mid lane นะแล้ว Annie เอาเป็น teleport มาด้วยน่าจะเล่นได้แบบสบายๆเลยนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเป็นตัวตีไกลอะสามารถที่จะเล่นระยะได้เรื่อยๆแล้วก็มี skill E ในการเพิ่มโล่ให้ตัวเองไดอาน่าน่าจะฆ่ายากอะนะและเกมนี้ป่าฝั่งตรงข้ามเป็นเกรฟด้วยฮะแน่นอนอยู่แล้วว่าเกรฟเนี่ยอาจจะเข้า gank ยากอยู่เหมือนกันเพราะว่าไดอาน่าก็ไม่มี CC ให้นึกออกปะ Annie ก็จะ โดน gank ได้ยากหน่อยนะถ้ายืนมุมถูกเนี่ยถ้ายืนฝั่งถูกเนี่ยผมว่าไม่น่าจะโดน gank ได้อะ เราว้ามาตอนนาทีที่3เลยนะเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยไม่มีอะไรอยู่แล้วนะมาดูช่วงนี้กันดีกว่า Annie stun ใส่ไปไดอาน่าเข้ามา trade สวนแบบนี้เหรอฮะว้าว ไดอาน่าตอนนี้เริ่มลำบากแล้วเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็น ignite นะไม่สามารถที่จะกลับบ้านได้ฮะ ต้องยืนฟาร์มกันแบบยาวๆเลยนะถ้ากลับบ้านเนี่ยก็จะเสีย wave ฮะ อาจจะต้องให้ป่ามาช่วยเคลียร์ wave ฮะส่วน Annie ก็ ยืน slow push ใส่ไปฮะน่าจะเล็งๆที่จะ solo queue นะ ไดอาน่าอยากจะดัน wave ให้เสร็จนะแต่ว่า wave มาพอดีนะก็ดันไม่ได้ฮะจังหวะแบบนี้เนี่ยต้องเรียกป่ามาช่วยต้องเรียกเกฟเรียกอะไรมาช่วย โอเคตัดสินใจที่จะกลับบ้านนะยอมเสีย wave นิดหน่อยนะเพราะว่า เลือด low อะ โอ้ solo queue อะแฟดไปกด skill W นะแล้วก็กด skill Q ต่อฮะไดอาน่านี้ไม่สามารถที่จะต่อต้านได้เลยฮะ ว้าว เล่นดีนะอันนี้เล่นดีเล่นแบบค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มีการบวกกันระหว่างป่าทั้งสองฝ่ายนะแต่ว่าเหมือนกับว่าเกฟเนี่ยจะลึกเกินไปหรือเปล่าแล้วตัดสินใจแฟดเข้าพุ่มใส่ไปแต่ว่าวีโก้ไล่แทงและไดอาน่าแฟดมา burst ใส่วีโก้ไปได้ฮะจังหวะนี้แลกกันไป1-1ฮะ เอาแล้วจังหวะนี้เรียกหมีใส่ไปพร้อมกับ trade นะ นี่แหละฮะนี่ความน่ากลัวของมันคือตอนเลเวล6นี่แหละ หลังจากเรียกลูกหมีได้เนี่ยเลนจะเล่นง่ายจัดๆเลยอะ ลูกหมีเนี่ยเราไม่เอาไม่จำเป็นต้องเอามา solo queue เขานะเราแค่มาเอามาตอดเลือดเอามาทำ damage ใส่เขาอะเอามาเล่นกับ rune เนี่ย ปั๊มตังปั๊มอะไรไปเนาะเราไม่จำเป็นต้องแบบใช้เพื่อฆ่าอย่างเดียวอะ เพราะว่า cooldown มันก็ไม่ได้นานมากเราสามารถที่จะสแปมใส่เขาได้เลยเพื่อทำให้เลนเราได้เปรียบ มีการบวกกันในป่าไปไดอาน่าที่ดันเลนก่อนแล้วมาถึงก่อนนะแล้วตอนนี้พยายามที่จะทำ damage ใส่วิโก้แล้ว ulti ใส่ไปแต่ว่าไม่ถึงนะน่าเสียดายมากๆจังหวะนี้ แม่เสีย ulti ไปแล้วนะราคาไปไม่ได้ด้วยฮะส่วน Annie ฮะมาบีบทางด้านหลังนะตอนนี้เป็นฝ่ายสีแดงที่อันตรายนะแล้ววีโก้กำลังจะได้กอบร่างเทนะ เป็นฝ่ายสีแดงที่เข้ามาโยนถึงที่เลยฮะ ว้าว เหมือนจะบวกนานเกินไปก็เลยทำให้ฝ่ายสีฟ้าเนี่ยเข้ามาปิดอ้อมหลังได้ก็เลยแตกพ่ายไปแล้วไดนาไม่มี ulti แล้วด้วย โอเคเกมนี้ น่าจะยากๆแล้วสำหรับทีมฝั่งตรงข้าม โอ้แล้วนี่แฟดไปกด ulti ใส่เกฟเป็นท่าเซียนของ Annie ครับแฟดกด R นะ แล้วฆ่าเกฟมาได้ฮะตัดใจแบบคมกริบ แล้วตอนนี้ไดอาน่ายืนลำบากมากๆแล้วพยายามที่เข้าไป solo kill เวโก้แล้วเวโก้ต้องหันสวนนะแต่ว่าไม่รอดนะ เป็นเวโก้ที่พลาดท่าไปเมื่อกี้นี้ ไดอาน่าเสีย wave เยอะมากๆนะนี่แหละข้อเสียของการเอา Ignite มาแล้วฆ่าไม่ได้ มันจะเล่นยากไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆเล่นยากไปเรื่อยๆเลเวลเราจะตามเราจะแบบเงินเราจะตามอะไรเงี้ย Annie ฮะตอนนี้เลเวล9เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเขาอัพ skill Q ไว้3ขั้นนะแล้วก็ที่เหลือก็ไปลง skill W ให้เต็มนะก็เป็นอีกสูตรเตี๋ยวหนึ่งฮะเอาไว้ดันเลนนะเวลาเราเล่นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอัพ skill หนึ่งให้มันเต็มตลอดนะเราสามารถอัพไว้ได้แค่2ขั้น3ขั้นอะไรเงี้ยก็สามารถอัพได้แล้วจังหวะนี้ฮะคาม่าเดินมาซ้อนแล้วก็น่าจะฆ่าไปได้นะแต่ว่าเป็นคาม่าที่ฆ่าไป นะ ชิลจะจัดเลยไหม Annie ยืนเลนก็ง่ายอะบวกกับเพื่อนก็เล่นง่ายเวลาสู้กันในป่าก็คือสบายๆ เป็นตัวที่เล่นง่ายแล้วก็เก่งด้วย เวียโก้เหมือนจะเล็งมาปล่อยลิฟที่เลนกลางแล้วเป็นไดอาน่าที่ตัดใจเปิดแต่ว่า Annie กด stopwatch เร็วจัดๆครับพร้อมมากดแฟดมาจังหวะนี้เล่นโคตรดีอะเกฟพยายามที่จะ burst damage ใส่ไปแต่ว่า Annie ก็ตายอยู่ดีนะ เป็นเวียโก้ที่ได้ double kill ไปแม่เมื่อกี้นี้หลบซ้ายหลบขวาแล้วว่าเจอเกฟยิง skill Q ใส่ไปนะ ตัวระเบิดไปเลยฮะแต่ว่าถือว่าเล่นได้ดีละเล่น stopwatch เล่นแฟดเล่นอะไรได้ดีละ เลเวล11เป็นที่เรียบร้อยฮะและเลนกลางมีการ 2-1 อีกรอบหนึ่งนะแต่ว่าเป็น Annie ที่ตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะดิ้นรนเอาตัวรอดแต่ว่าก็ไม่รอดนะ โดนไล่ฟันเป็นลูกเลยฮะ เกิดมาอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ Annie นะโดน gank ตายไป2รอบ Dark Seal stack หมดแล้วนะแล้วมีการ teleport ไปที่เลนล่างนะจังหวะนี้มีเกฟไดอาน่าอยู่ที่เลนล่างนะ Annie กด Far Sight เดินมากด ulti ใส่ไดอาน่าไปฮะไดอาน่าโดนไปครึ่งหลอดนะพร้อมกับหนีออกมาก่อนนะ Annie แม่เซลต่อได้ดีจัดนะแต่ว่าตัวแบกเนี่ยอยู่ฝั่งข้างบนนะจังหวะนี้อาจจะไม่ค่อยพร้อมที่จะ fight เท่าไหร่ฮะเวโก้อยู่ฝั่งข้างบน เดินมาเจอเกมในป่าเกมตัดใจหันสวนแบบนี้ โอเคอะ เกือบโยนแต่ว่าไม่โยนนะมี ulti ออนมาโหม่งใส่ไคสาไปฮะไคสาตัวระเบิดไปครับมาต้องตัดใจกดแฟดนี้ออกก่อนนะอู้ละออนตัดใจมาต่อแล้วฮะ อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะจังหวะนี้เพราะว่าเวียโก้มาซ้อนแล้วฮะแล้วเกฟตีบัสขนเด้งมากลางวงฮะ แตกพ่ายไป โอเค ทีมฝั่งตรงข้าม น่าจะ โอ้แล้วเป็นเทที่ดึงโดนวีโก้ไปวีโก้กด R หนีขึ้นมาเพราะว่ากดแฟดหนีไดอาน่ากลายเป็นไดอาน่าที่เข้ามาฆ่าคาม่าแทนแล้วตอนนี้ตัวเองลึกอยู่เหมือนกันแล้ว มอไฟฆ่าไดอาน่าไปได้นะวีโก้พยายามยืนอยู่ในพุ่มแล้วตอนนี้พยายามที่ฆ่าจีนนะแล้วเหมือนจะฆ่าจีนได้แล้วได้กอปล่างนะโอเคฮะตอนนี้เป็นฝ่ายสีฟ้าที่ได้เปรียบอะ ว้าว เล่นดีแล้วฮะเมื่อกี้นี้แต่ว่ามีจังหวะพลาดไป เยอะมากไฟเมื่อกี้นี้ โอเค คือเมื่อกี้นี่ดักจับได้เนี่ยถือว่าดีมากๆแล้วนะแล้วหันกลับไปเอาลิฟต์เนี่ยผมว่าแม่ง work ละแต่ว่ามาต่อ ก็เลยกลายเป็นแตกพ่ายแทนเพราะว่ามันมืดเนาะวอร์ดสีแดงไม่มีแล้วไฟเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ Annie ได้เป็นซอนย่ามาแล้วนะซอนย่าทีที่2เกมนี้เล่นแบบ for team ออก item แบบ for team แล้วก็การเล่นการอะไรนี่คือ for team จัดๆอะไม่ได้ kill เลยปะในนาซิตอะแล้วก็ออกซอนย่าชิ้นที่2มาด้วย ก็เล่นได้อะดีมากๆ rank สูงๆนะก็จะเล่นกันแบบนี้แหละจะไม่ค่อยเล่นแบบสาย solo queue เพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือมันดีอะมันแรงแต่ว่ามัน ช่วยเพื่อนช่วยอะไรได้น้อยอะ แล้วจังหวะนี้เหมือนจะมีการบวกกันนะทีมฝ่ายสีแดงเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยพร้อมมาเรื่องของ position นะแล้วดึงใส่เวโก้ไปเวโก้กำลังจะตายเพราะปรากฏ ulti ใส่เทสแล้วได้ฆ่าเทสมา บ้าว เกฟ ulti ไม่โดนคุณพระ จินกลาง ulti โอเคอันนี้ stun ใส่ไปอะแล้วเกฟตัดใจกดแฟดวีโก้ไปตามต่อนะตอนนี้เกฟเวลห่าง2เวลอะ โอ้โหแล้วฆ่ามาได้แต่ว่าเป็นจีนที่ได้ shutdown ของวีโก้ไปนะได้มา 1,000 พร้อมกับยิงหันสวนแต่ว่าตัวเองเนี่ย ลึกเกินไปอะโดน skill ของ Annie นะแปะ Q ใส่หัวไปนะเมื่อกี้นี้ว้าว ไม่แล้วเหมือนกับทีมฝ่ายสีแดงนะอยากจะไปต่อเห็นฝั่งตรงข้ามเลือด low นะมันก็น่าบวกอยู่เหมือนกันแล้วออนมาแล้วแต่ว่าเป็นออนที่ไม่มี ulti นะตอนนี้ฆ่าใครได้ก็ฆ่าไปก่อนนะดึงไปไม่โดนแต่ว่าก็พยายามที่จะฝืนไปต่อนะเอายังไงฮะจังหวะนี้ Annie มาแล้วเอา โอเค ถอยก็เป็นอะไรที่ไม่แย่ คือ Annie นะมันเก่งตรงที่ว่ามันเป็นตัวที่มี CC แล้วก็สามารถเปิด fight ได้แบบง่ายๆอ่ะแล้วก็เล่นได้หลายสายอ่ะจะเล่นเป็นลูเดนก็ได้หรือว่าจะเล่นเป็น Rocket Belt ก็ได้เอลฟอร์ดก็ได้คือเล่นได้หลายรูปแบบมากหน้ากากยังได้เลย มันเล่นได้ยืดหยุ่นมันก็เลยกลายเป็นตัวที่ดีแต่ว่า rank ไทยเนี่ยไม่ค่อยมีใครเล่นกัน แล้วทีมฝ่ายสีฟ้านะตัดใจเปิดบาลอนแบบนี้เลยฮะไม่เปิดแบบวัดใจจัดๆนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคิดอะไรอยู่แต่ว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะ เกฟไม่มี smite นะเหมือนจะไปเห็นเกฟกด smite หรือเปล่าก็เลยตัดใจเปิดนะ แล้วตอนนี้ออน teleport มาเป็นที่เรียบร้อยฮะไม่มี vision ออนพยายามที่จะยืนค้ำให้เพื่อนเพราะมากด ulti ใส่ไปแล้วโมงโดนไป1ตัว จีนกลาง ulti ยิงใส่มอไฟอยู่แต่ว่าไม่เข้ากลายเป็นออนที่เข้ามาลึกเกินไปนะแล้วตอนนี้ Annie ulti ลงไป2ตัวเพราะว่ากดเอเวอร์ฟอร์สอะไดอาน่าเข้ามาล้วงเหมือนกันแต่ว่า Annie ยังมีสตอนย่าอยู่นะแล้วกดซอนย่ารอดมาได้อะไดอาน่าพยายามที่เข้าไปฆ่าไดอาน่า ไดอาน่าพยายามที่เข้าไปฆ่าคาม่า แต่ข้างหลังอะเป็นฝ่ายสี แดงที่ชนะ fight ฮะว้าว Annie ฮะตอนนี้กลับบ้านไปขึ้นเป็นสมุดจดรายชื่อ noob มาแล้วนะแล้วจังหวะนี้ไดอาน่าพยายามที่เข้ามาฆ่าคาม่าพร้อมมากด stopwatch นะเอาแล้วแล้วแฟดเข้าไปในหลุมบาลอนด้วยเอาดิมี ulti ของพี่ออนมาช่วยไว้นะแล้วหม่งไม่โดนนะเบรอ โอ้โห ตามตำรา โอเคจังหวะนี้พลาดแบบ พลาดมากแล้วก็เสียบาลอนนะป่าฝั่งตรงข้ามตายน่าจะลัดไม่ได้อะ หลังจากได้บาลอนนะก็เดินเข้าป่าฝั่งตรงข้ามกันนะตอนนี้เนี่ยมอไฟเริ่มเข้าไฟแล้ว แล้วก็ ไคสากำลังดัน wave กลางอยู่นะส่วน Annie ก็พยายามยืนในพุ่มนะรอจังหวะเปิดใครได้สักคนหนึ่งฮะแล้วจังหวะนี้ไดอาน่าเหมือนจะเข้ามาลึกเกินแล้ว คาม่าปลดแบนชีออกให้ Annie นะแล้ว Annie ก็ stun ต่อพร้อมมากดเอเวอร์ฟอร์นะฆ่ามาได้แบบชิวๆเลยฮะ มาดันต่อป้อมกลางกัน3คนนะตอนนี้ทีมฝ่ายสีแดงเนี่ยไม่ค่อยพร้อมที่จะเข้า fight ตัว damage ตายไป2ตัวนะ ออนะพยายามที่จะมายืนค้ำให้เพื่อนแต่เมื่อว่าจะทำอะไรไปไม่ค่อยได้ฮะ เจอพี่มอไฟตัวเดียวค้ำได้แบบทั้งวันนะ ได้โซมังกรไฟมาเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ Annie ยังมีแฟลชอยู่นะผมอยากเห็น flash R ของ Annie มากๆเลยนะอยากดู damage นะ แล้วจังหวะนี้ โอ้กด stopwatch ก่อนนะโอเคแฟลช โอเค ฝั่งตรงข้ามตัดใจที่เข้ามาสวนนะแล้วไดอาน่าตอนนี้โดน damage ไปเยอะมากๆครับไม่มี stopwatch เล่นนะ fight นี้ก็เลยทำให้แพ้ไปฮะ เก็บมาพยายามยิงอยู่ยิงอะไรก็ไม่เข้าว่าตอนนี้ เทดึงโดนจินไปเวโก้โอเครอดมาได้ โอเค น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกมนี้นะทีมฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะ comeback กลับมาได้แล้วฮะ Annie สกอร์สวยงามมากนะ 5-2-23 อ่ะโอ้ สกอร์สวยมาก ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากครับสำหรับในการเล่น rank นะเล่นง่ายแล้วก็ดีด้วยฮะออกของได้หลายรูปแบบเล่นได้หลาย รูปแบบมากๆใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์ไลน์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ